กุญแจนะครับเป็นกุญแจ คีย์ธรรมดาแต่มีนี่ครับรีโมทกันขโมยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับชาวโซเชียลครับผมเจอกับผมอีกแล้วครับกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาคนเดิมครับแน่วันนี้เราไม่ต้องมากับใครฮะมากับสุดหล่อคันนี้ครับผมเจ้า Honda Brio Sedan หรือ Brio Amaze นั่นเองครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ 1.2 4 สูบมาด้วยขุมพลัง 90 ม้าไม่ธรรมดาครับเป็นรถอีโคคาร์นะครับนั่นหมายถึงว่าลูกค้าใช้รถคันนี้จะกินน้ำมันน้อยกว่ารถเครื่อง 1,500 1,600 ขึ้นไปนะครับแน่นอน 20 กิโลลิตรขึ้นแน่นอนนี่คือสิ่งที่เขาผลิตมาเพื่อรถคันนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด ตัวรถเขาว่าเขามีสเปคที่น่าสนใจตรงไหนและสำคัญคือผ่อนเดือนละ 5,500 กว่าบาทต่อเดือนและที่สำคัญ ฟรีดาวน์ครับเดี๋ยวไปดูครับเครื่องกันนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 4 สูบคอยแยก ความจุอยู่ที่ 1,200 ซีซี ขุมพลังมา ด้วยม้า 90 ตัวครับ แน่นอนครับเป็น รถประหยัดน้ำมันหรือว่าอีโก้คาร์นั่นเองนะครับ นี่คือห้องเครื่องสีสวยเลยมีนี่ครับ กล่อง ABS นะครับรถคันนี้นะครับมีระบบความปลอดภัย แน่นปึกนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS EBD นะครับหรือว่า BA ก็คือหยุดนิ่ง ช่วยกระจายแรงเบรกอยู่ด้านหน้าให้แบบเบรกแล้วก็ สามารถเบรกได้ทันใจมากขึ้นนะครับพร้อมกับนี่ฮะ ตัวแท่นเครื่องนะครับเป็นไฮดรอลิกด้วยนะครับนั้นช่วยในเรื่องของการสั่นสะเทือนเวลาเครื่องยนต์ทำงาน เป็นอย่างดีแม่สเปคนี้สุดยอด เราไปดูส่วนอื่นกันครับ เราไปดูภายในนะครับส่วนรถภายในคันนี้บอกเลยว่า เจ้าของเดิมนะครับดูแลดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำเบาะหนัง ลายสีน้ำตาล แบบนี้นะครับเบาะหนังนะครับ แล้วเบาะเป็นเบาะ Recaro นะครับ นั่งกระชับนะครับขับสนุกแน่นอนครับ นี่ครับ ตอนนี้คือเครื่องยนต์ทำงานอยู่นะครับจะเงียบมากนะครับนี่คือรถ Honda Brio Amaze นะครับ นี่ครับกุญแจนะครับมีรีโมทพร้อมนะครับเป็นรีโมทกันขโมยด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาดูเลขไมล์กันครับ รถคันนี้วิ่งไปแล้ว 160,929 กิโลนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ สวยงามมากนะครับสำหรับรถปี 13 ภายในนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับกริบมากนะครับระบบแอร์นะครับ 1 3 4ไม่ว่าจะเป็นตัวAC นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไล่ฝ้ากระจกนั่นเองนะครับส่วนเกียร์ก็มีให้เล่น ถึง3 step เลยนะครับก็คือมี D ก็คือขับ running ธรรมดา มี S ก็คือเกียร์สปอร์ตนะครับแล้วก็มี L เอาไว้ขึ้นเขาลงเขานะครับ แม่ครบครันมากสำหรับเครื่อง 1.2 มาพร้อมกับแอร์บัคคู่หน้า 1 แล้วก็ตรงพวงมาลัย 2 นะครับ สุดยอดครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับผมส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับเรามาดูกันเลยครับว่ารถคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วตรงข้างประตูฝั่งซ้ายและขวาด้านหลังนะครับ เบาะนั่งขนาดใหญ่และที่สำคัญเบาะหนังสีนี้ผมว่าสวยมากๆนะครับ สวยจริงๆครับ สภาพใหม่มากๆนะครับแล้วก็ บอกได้เลยว่าเบาะเนี่ยนั่งกระชับ ไกลๆเนี่ยไม่เหนื่อยไม่เมื่อยเลยทีเดียวเพราะว่าเบาะ ด้านล่างนะครับจะรับกับขา ก็คือเข่านะครับเข่าตรงนี้นะครับ จะรับได้มากขึ้นนั่นหมายถึงว่าเรานั่งไกลๆจะไม่เมื่อยนะครับ มีที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็คือตรงเบาะ คู่หน้านะครับมีให้ครบเลยนะครับ นี่ใส่ของได้เลย โอ้โหสวยจริงๆครับ นี่ อันนี้คือส่วนของภายในครับดูส่วนของฝาท้ายกันเนาะไปเลยครับ กระโปรงท้ายด้านหลังนะครับมีสปอยเลอร์หลังมาเรียบร้อยนะครับพร้อมกับสเกิร์ตด้านล่าง ให้มาแล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเลยนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้ออกไปก็คือ สามารถที่จะซิ่งหรือว่าหล่อได้เลยนะครับเรามาดูด้านในนี่ครับ กว้างมากนะครับใส่จุของได้กระเป๋า 3-4 ใบเลยทีเดียวเด็กนะครับตรงประตูด้านหลังซ้ายขวามีทั้งคู่นะครับฝั่งข้างผู้โดยสารนะครับคือข้างคนขับนะครับก็ นี่เลยครับสวยงามนะครับ ก็จะมี ที่เก็บสัมภาระนะครับก็คือเก๊ะหน้านะครับผม นี่เลย จำรถนะครับก็จะเป็น book warranty ก็คือเวลาเข้าศูนย์บริการก็คือใช้เล่ม นี้นะครับ warranty book นะครับผมแล้วส่วนของคู่มือนะครับ ก็ยังมีให้อยู่นะครับโอ้สุดยอดจริงๆวิทยุนะครับก็ใช้ดึงนะครับเป็น
อากาศวิทยุ
manual นะครับ ส่วนของเมนู เครื่องเสียงนะครับอันนี้เป็น2ดินนะครับ ใส่ CD นะครับ ได้ด้วยนะครับแล้วก็ มี AUX นะครับเชื่อมต่อจากมือถือฟังเพลงได้เลยนะครับ และก็เรามาเทสเสียงกันครับส่วนคลื่นวิทยุหรือว่าการใช้งานของวิทยุนะครับก็สามารถเซตได้ถึง6สถานีเลยนะครับ volume นะครับก็คือหมุนจากตัว หมุดอันใหญ่นี้นะครับนี่คือเร่งเสียงนะครับ
เลียนมาฟังแล้วอายกระใจแสงแก่ง
นะครับผม เราสามารถที่จะเลือกนะครับ
ป้อนเสียสาว
สถานีที่เราตั้งไว้นะครับ
61
ถึง6สถานี
ออกโกหกเลื่อนมอด
นะครับ นะครับผม
ก่อหนี้
นี
นะครับรายได้ที่ได้รับมาก็ตกต่ำ
่ สุดยอดครับ
Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, da, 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 da. Dup, dup, da, di, da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da.